สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาที่สวนของน้องอ้อมนะคะ น้องอ้อมพอดีว่าน้องอ้อมอยากได้ปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ ก็เลยมานำเสนอนะคะ นอกจากเรามีปุ๋ยมูลค้างคาวที่ดีแล้วนะคะ วันนี้เรายังมีธุรกิจหรือรายได้นะคะ มอบให้กับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราซื้อปุ๋ย เราได้ใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพนะคะ ซื้อปุ๋ยในราคาต้นทุนแล้ว เรายังจะมีรายได้ บริษัท Joy and Coin Corporation นะคะ มอบธุรกิจและรายได้ให้ด้วยค่ะ และในบริษัทนะคะ ไม่ได้มีแค่ปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ เรายังมีนี่นะคะ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงดูแลสุขภาพนะคะ เป็นยาสมุนไพรจีนนะคะ ดูแลสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรง และเราก็ยังมี ผงซักฟอกนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ผงซักฟอกของเราราคาไม่แพงนะคะ เป็นผงซักฟอกที่คุณภาพเกรด A นะคะ ปริมาณเยอะนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้นะคะ ใช้ดีด้วยนะคะ แล้วเราก็ยังมี กาแฟดูแลสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟที่ คนที่ มีภาวะ เบาหวานความดันทานได้ของเราไม่ผสม น้ำตาลและคอฟฟี่เมตนะคะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะคะ ผสมน้ำมันมะพร้าวที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เรายังมีน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยา ดูแล อเนกประสงค์ในบ้านนะคะ และวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ นี่คือกระชายขาวนะคะ เป็นกระชายขาวที่ สูตร พิเศษนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ของบริษัท Joy and Coin ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับ ไวรัสนะคะ กระชายขาวนะคะ มีส่วนผสม แล้วก็มีสรรพคุณในการต้านไวรัสนะคะ แล้วก็มีวิตามินดี วิตามิน เอ นะคะ ช่วยในการมองเห็นนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะ มีสังกะสีและซิงค์นะคะ ที่จะเข้าไปดูในระบบภูมิต้านทาน ระบบเอนไซม์ต่างๆ ทำให้เราไม่เป็นหวัดง่ายนะคะ อันนี้นะคะเป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำนะคะ ในให้กับ หลายๆท่านที่รักสุขภาพนะคะ วันนี้ นอกจากเราจะมาแนะนำเรื่องปุ๋ยแล้วนะคะ เรายังมามอบโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็มาบอกเล่าสิ่งดีๆให้กับน้องด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูไร่ของน้องนะคะ แล้วก็ สนใจเรื่องปุ๋ยหรือเรื่องสินค้านะคะ ติดต่อมาที่เราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ